ความรู้ที่ออกรูปมาสามแบบ ในกระบวนการพัฒนาปัญญาภายในบุคคลนี้ พึงพิจารณาโดยสัมพันธ์กับวิธีทำให้เกิดปัญญาสามวิธี ที่ท่านแสดงไว้ในเรื่องปัญญาสามประเภทด้วย คือ หนึ่ง จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิดการพิจารณาหาเหตุผลด้วยตนเอง สอง สุตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการสดับเล่าเรียนหรือถ่ายทอดต่อกันมา สาม ภาวนามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการลงมือปฏิบัติฝึกหัดอบรม ในพระสูตรท่านแสดงแต่หัวข้อไม่อธิบาย ส่วนในพระอภิธรรม ท่านอธิบายปัญญาสองข้อแรก มุ่งเอากัมมัสสกตาญาณและสัจจานุโลมิกญาณ กัมมัสสกตาญาณ คือปรีชาหยั่งรู้ความที่สัตว์มีกรรมเป็นของตน สัจจานุโลมิกญาณ เป็นวิปัสสนาญาณคือญาณอันเป็นไปโดยอนุโลมแก่การหยั่งรู้อริยสัจ ปัญญาสองข้อแรกนี้ เกิดขึ้นโดยปรารภอาชีพการงานศิลปะวิชาการที่ตนประกอบ ส่วนปัญญาข้อที่สาม ท่านว่าได้แก่ สมาปันนัสสปัญญา ปัญญาของผู้ประกอบ หรือเข้าถึง ซึ่งอรรถกถาว่าหมายถึงปัญญาของผู้ประกอบด้วยสมาบัติ คือปัญญาที่เกิดจากสมาธิ แต่ถ้าเอาความหมายอย่างทั่วไป น่าจะแปลได้ว่า ปัญญาของผู้ลงมือทำ ลงมือปฏิบัติ หรือทำกิจนั้นจริงๆ นอกจากตัววิธีที่เป็นหลักใหญ่แล้ว ยังมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่พึงใช้ประกอบในกระบวนการก่อให้เกิดปัญญา โดยเฉพาะในวิธีที่สาม กิจกรรมที่สำคัญสำคัญคือ สวนะและปริปุจฉา การฟัง ซักถาม สอบค้น สากัจฉา การสนทนา ถกเถียง อภิปราย ปัสสนะและนิชฌานะ การสังเกตดู เฝ้าดู ดูอย่างพินิจ โยนิโสมนสิการะ หรือโยนิโสอุปริขา การพิจารณาโดยแยบคาย ตุลนา การชั่งเหตุผล วิมังสาและวิจยะ การไตร่ตรอง ตรวจสอบ ทดสอบ สอบสวน ทดลอง และเฟ้น อาเสวนะ ภาวนา และพหุลีกรณะ การเสพคุ้น ฝึกหัด ทำบ่อย ทำให้มาก กิจกรรมประกอบนี้ กระจายอยู่ในที่ต่างๆ เช่นหลายข้อกล่าวไว้เกี่ยวกับเครื่องช่วยให้เข้าถึงสัจจะ การคิดการเล่าเรียนสดับฟัง และการปฏิบัติฝึกปรือ ย่อมเป็นเครื่องช่วยให้สัญญา ทิฏฐิและญาณนั้นเกิดมีใหม่ขึ้นบ้าง ก้าวหน้าเพิ่มพูนขึ้นบ้าง ได้รับการแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องขึ้นบ้าง ว่าที่จริง สุตะคือความรู้ที่ได้เล่าเรียนสดับมาก็ดี การคิดอะไรได้ต่างๆก็ดี และปัญญาที่รู้เข้าใจอย่างนั้นอย่างนี้ก็ดี ย่อมเป็นความรู้แบบต่างๆที่มีอยู่ในตัวบุคคลด้วยเหมือนกัน แต่ความรู้ที่จะออกผลเป็นชิ้นเป็นอันเป็นรูปสำเร็จขึ้นในตัวบุคคล ก็คือความรู้สามอย่างข้างต้นคือสัญญาทิฏฐิและญาณนั้น อาจพูดได้ว่า สัญญาทิฏฐิและญาณก็คือผลข้างปลายของสุตะจินตาและภาวนานั่นเอง เมื่อความรู้ออกรูปเป็นสัญญาทิฏฐิและญาณแล้ว ย่อมมีผลต่อชีวิตของบุคคลมาก สัญญามีอิทธิพลยิ่งต่อการรับรู้การมองเห็นการเข้าใจโลกรอบตัว และการที่จะสร้างความรู้อย่างอื่นต่อๆไป ทิฏฐิ ตั้งแต่ความยึดถือลัทธิศาสนาและอุดมการณ์ต่างๆ ตลอดลงมาจนถึงค่านิยมต่างๆเป็นตัวชี้นำแนวทางแห่งพฤติกรรมและวิถีชีวิตของบุคคลได้ทั้งหมด ส่วนความรู้ประเภทญาณ เป็นความรู้กระจ่างชัดและลึกซึ้งที่สุด เป็นผลสำเร็จทางปัญญาสูงสุดที่มนุษย์จะทำได้ สามารถชำระล้างลงไปถึงจิตสันดานของบุคคล สร้างหรือเปลี่ยนแปลงท่าทีแห่งการมองโลกและชีวิต ที่เรียกว่าโลกทัศน์และชีวทัศน์ได้ใหม่ มีผลต่อพฤติกรรมและการดำเนินชีวิตของบุคคลอย่างเด็ดขาดและแน่นอนยั่งยืนยิ่งกว่าทิฏฐิ ความรู้ชุดนี้สัมพันธ์กับความรู้ที่จำแนกอีกแบบหนึ่งในชุดต่อไปด้วย